ข้อที่ 11 นะครับคำแนะนำในการบริหารคริสตจักร ผมใช้หัวข้อเป็นประโยคว่า ห้ามไม่ให้มีคำสอนมนุษย์ในคริสตจักรนะครับ ห้ามไม่ให้มีคำสอนมนุษย์ในคริสตจักร ข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่ทำยากที่สุดแล้วก็ เป็นหลักข้อเชื่อพื้นฐานในชีวิตของผมนะครับ ผมเคยเขียนเป็นบทความนะครับใช้หัวข้อว่าพระคัมภีร์เล่มที่ 67 คำแนะนำในการบริหารคริสตจักรในหัวข้อนี้ผมจะอธิบายละเอียดนิดนึงนะครับรวมถึงการสอนไปด้วยนะครับสอนในเรื่องนี้นะครับ พระคัมภีร์เล่มที่ 67 เนี่ย ถ้าผมจะพูดประโยคนึงที่ อาจจะทำให้เกิดการสะดุด แล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเข้าใจยาก ผมอยากจะบอกว่าปัจจุบันคริสเตียนเราไม่ได้เชื่อว่ามีพระคัมภีร์66 เล่ม พระคัมภีร์ที่เราใช้อยู่มันมี66ใช่ไหม แล้วก็ผมบอกว่าปัจจุบันคริสตจักรเราไม่ได้เชื่อว่าพระคัมภีร์มี66เล่ม และ ปัจจุบันคริสตจักรเราไม่ได้ใช้พระคัมภีร์แค่66ปัจจุบันคริสตจักรใช้พระคัมภีร์มากกว่า66พี่น้องเข้าใจไหมครับ ถ้าถามว่า ถ้าเราไปถามคริสตจักรนะ เขาจะตอบตรงข้ามกับที่ผมพูด ถามเป็นที่เป็นอาจารย์คริสตจักรเนี่ยถามว่า พี่ครับอาจารย์ครับพระคัมภีร์ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันมีกี่เล่มครับ เขาจะตอบว่ามี66เขาจะตอบว่ามี66เล่ม จริงๆเลข666ในสัญลักษณ์มันเป็นสัญลักษณ์ของซาตานนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าพระคัมภีร์เป็นพระคัมภีร์ของซาตานนะครับ แต่ผมใช้คำในหัวข้อ บทความผมใช้คำว่าพระคัมภีร์เล่มที่67ถ้าเราไปถามคริสตจักรทุกคริสตจักรเราจะได้คำตอบมาแบบเดียวกัน ว่าพระคัมภีร์เรามี66เล่ม เราใช้อยู่เท่านี้ไม่ได้ใช้มากกว่านี้ ถ้าเป็นคริสตังนะครับคาทอลิกอาจจะมี มากกว่า66ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ น่าจะมากกว่า3เล่มหรือ4เล่ม พระคัมภีร์เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับอิสลามมีอัลกุรอาน พุทธมีพระไตรปิฎกพระคัมภีร์คือหัวเรือ คือเข็มทิศ พระคัมภีร์มี66เล่มมันอาจจะชี้ไปทางนี้ แต่พอมี67เล่มอาจจะชี้เบี่ยงออกมานิดนึง ถ้ามี70เล่มอาจจะชี้เบี่ยงมาทางขวานิดนึงถ้ามี77เล่มอาจจะเฉียงไปอีกทางเลยก็ได้ พระคัมภีร์เล่มที่67ที่ผมเขียนไว้ในบทความนะครับ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทำไมจึงมีคณะบัพติสต์คณะสภาสหกิจ คณะไฟฟื้นฟูเพนทคอสต์มีคณะนู่นนี่นั่น คณะเกิดขึ้นจากพระคัมภีร์เล่มที่67นี่แหละครับที่ผมบอก พระคัมภีร์เล่มที่67คืออะไร ทำไมถึงเราไปถามคริสตจักรทุกคริสตจักรอาจารย์ถึงได้ตอบว่าเรามี66นะเราไม่ได้ใช้มากกว่านี้เอ้าแล้วทำไม คุณอาร์มนะที่สอนใน YouTube หรือว่าในเพจแตงกอสเขาบอกว่าปัจจุบันคริสตจักรเราไม่ได้ใช้พระคัมภีร์66ใช้พระคัมภีร์มากกว่า66เล่ม มันคืออะไรไม่เข้าใจ นะครับ ผู้นำเขาก็จะอธิบายนู่นนี่นั่นว่าเราใช้แค่66นะนะไม่ได้ใช้มากกว่านั้นนะสอนผิดแล้วนี่นั่นแต่ผมอยากจะบอกประโยคแบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมยกตัวอย่างคำพูดของ ผู้รับใช้คนหนึ่งนะครับ เขาพูดว่า เดี๋ยวเล่าประวัติศาสตร์นิดนึงครับผู้รับใช้คนนี้เป็นผู้รับใช้ที่ไปประกาศแบบกับเผ่าที่กินคนเผ่าฆ่ามนุษย์นะครับ เขาบอกมีคนพยายามห้ามเขาไม่ให้เขาไป ว่าเขาไปเขาจะถูกฆ่าเขาพูดประโยคนึงนะครับซึ่งคริสเตียนเราแบบฮาเลลูยากับประโยคที่เขาพูดมาเขาพูดบอกว่า ประมาณว่านะครับประโยคอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะครับมีการแปลมาแล้วก็มีการเล่าต่อกันมาแต่ว่าเนื้อความที่ผมจะพูดคือเป็นเนื้อความของจริงแต่ผมจะอธิบายเสริมไปนิดนึงคือเขาบอกว่า ผมอะ ตายไปแล้วร่วมกับพระเยซูคริสต์ การที่ผมจะไปประกาศเนี่ย เรียกว่าไม่ได้ทำให้ผมกลัวประโยคที่บอกว่าข้าพเจ้าตายไปแล้วกับพระเยซูคริสต์ การที่เขาจะไปประกาศแล้วเขาจะต้องตายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาจะต้องตายเพราะเขาตายไปก่อนหน้าที่เขา เรียกว่าเขาตายไปก่อนหน้าที่เขาจะไปประกาศแล้ว แล้วมีการหยิบยกมาในคำเทศนาและพี่น้องในคริสตจักรก็อาเมนฮาเลลูยาอาเมนฮาเลลูยา รับข้อความนั้น ถามว่าข้อความนั้น แหละคือพระคัมภีร์เล่มที่67สมมติว่านักเทศน์บอกว่า เราต้องรับการวางมืออยู่เรื่อยๆเพื่อให้ไฟของพระเจ้ามาเผาผลาญ รูปโป๊คลิปโป๊เผาผลาญผีตัวนั้นที่จะทะเลาะวิวาทในครอบครัว มีคนสอนแบบนี้จริงๆนะครับ คำพูดอาจจะไม่ตรงเป๊ะๆแต่ความหมายมันคือแบบนี้เลยเราต้องวางมือรับไฟรับไฟ รับไฟเท่านั้นไฟเท่านั้นคือความตอบ มีการสอนแบบนี้และผู้นำและลูกแกะในใจก็อาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าอาเมนขอให้เป็นไปตามนั้นอาเมน และก็มีการออกไปวางมือแล้วก็นอนลง นี่คือพระคัมภีร์เล่มที่67ที่ผมพูดถึง อะไรก็ตามเนื้อความใดก็ตามที่เรา อาเมนเชื่อ ตามที่ผู้นำบอก และทำตามนั้นนั่นคือเล่มที่67อย่างที่ผมบอกไปว่า ปัจจุบันคริสเตียนเราไม่ได้ถือพระคัมภีร์66เล่มแต่ถือเล่มที่67ด้วยเล่มที่67มาจากไหนมาจากผู้นำคริสตจักร ขึ้นอยู่กับว่าผู้นำคริสตจักรเขาจะสอนอะไร ประโยคทุกประโยค พระคัมภีร์บางเล่มนะครับ แบบ เหมือนใน2ยอห์น3ยอห์นเป็นพระคัมภีร์ที่แบบสั้นมาก ถ้าเรา ฟังคำเทศนาใน YouTube ถอดมาเป็นข้อความเราจะได้อยู่ประมาณ 4-5 หน้ากระดาษ และเรารู้สึกว่าโอ้อาจารย์กอไก่เนี่ยเทศนาดีจังเลยผมไม่เคยฟังคำเทศของใครเลยฟังแต่อาจารย์กอไก่นี่คนเดียวเลยฟังแล้วผมรู้สึกชีวิตเปลี่ยนแปลง คำเทศนาของอาจารย์กอไก่เนี่ยมีอยู่ประมาณ สมมุตินะครับมีอยู่50ตอนและในแต่ละตอนเนี่ยถอดออกมาเป็นกระดาษ A4 มันจะได้อยู่ประมาณ5หน้า นั่นหมายความว่า ได้ข้อความที่เป็นคำพูดของอาจารย์คนนี้อยู่ประมาณ250หน้านั่นแหละครับคือ พระคัมภีร์เล่มที่67ซึ่งผมไม่ได้ต่อต้านเรื่องการที่เราเพิ่มพระคัมภีร์เล่มที่67แต่สิ่งที่ผมต่อต้านเหมือนในหลักข้อเชื่อที่ เหมือนว่าการคำแนะนำในการบริหารคริสตจักรในข้อที่11คือว่าห้ามมีคำสอนของมนุษย์อยู่ในคริสตจักร250 หน้าที่เราถอดมาจาก50คลิปของนักเทศกอไก่เนี่ย250 หน้าหมายถึงก็ถอดข้อความมานะ เราไล่ดูทีละคำพูด ทีละคำพูดทีละประโยคทีละวรรคทีละตอน แล้วเอาไปเทียบกับพระคัมภีร์ เราอาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้สอดคล้องกับ พระคัมภีร์ที่มีอยู่สิ่งที่ไม่สอดคล้องนั่นแหละคือคำสอนของมนุษย์ที่ผมพูดถึง ถ้าเราดูในสมัยของพระเยซูนะครับเขาอ่านหนังสือม้วนหรือสมัยของโมเสส อ่านหนังสือม้วนอ่านหนังสือบทบัญญัติของพระเจ้า เวลาเขาจะแยกกันระหว่างการสอนกับการพูดคุยสามัคคีธรรม พูดคุยสามัคคีธรรมเนี่ย ในสมัยของพระเยซูนะพระเยซูเองก็นั่งคุยกับนิโคเดมัสนั่งคุยกับอาจารย์คนนั้นคนนี้ก็จะมีการแสดงความคิดเห็นกันท่านเข้าใจเรื่องนี้หรือเปล่าหรือเปล่าแน่นอนว่าสิ่งที่พระเยซูพูดเป็นพระวจนะของพระเจ้า 100% จริงๆมากกว่า 100% ผมกำลังพูดถึงว่าในสมัย ของอิสราเอลนะครับเขาจะมีการสนทนาธรรม มีการแชร์กัน สิ่งที่เป็นการแชร์เป็นเรื่องการแสดงความคิดเห็น มันมีอาจารย์คนหนึ่งนะครับที่เขา สอนนะครับเขาบอกว่า เมล็ดมัสตาร์ด ในทัศนคติของผมเนี่ย ผมหมายถึงความเชื่อของพระเยซูที่ อยู่ในชีวิตของผู้เชื่อไม่ถึงว่าความเชื่อของพระเยซูที่อยู่ในเรา เพราะพระเยซูยิ่งใหญ่ ความเชื่อของพระเยซูแม้เพียงเล็กเดียว มันก็สำคัญที่จะทำให้ ภูเขาเคลื่อนไปได้ นั่นคือความคิดเห็นในการตีความพระคัมภีร์แต่ว่า อาจารย์ท่านนี้เปิดหัวด้วยประโยคว่า ในทัศนคติของผมนะนั่นหมายถึงว่าท่านกำลังบอกว่าในความเห็นของผมผมคิดว่าพระคัมภีร์ตอนนี้มีความหมายอย่างนี้ ซึ่งโดยส่วนตัวของผมผมคิดว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นคือพระวจนะของพระเจ้า เป็นคำสอนที่มาจากพระเจ้า 100% แต่ด้วยความถ่อมสุภาพของอาจารย์ท่านนี้เขาบอกว่าเป็นความคิดเห็นของผมซึ่งหมายความว่าอาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ได้แต่ว่าผมเชื่อแบบนี้และผมเดินตามนี้ ผมเชื่อแบบนี้และเดินตามนี้ในทัศนคติของผมผมคิดว่าผมแสดงความคิดเห็นแต่ว่าคนอื่นสามารถที่จะเห็นต่างไปจากนี้ก็ได้คนอาจจะตีความไปต่างไปจากนี้ก็ได้ ฉะนั้นในการสอนพระคัมภีร์จึงมีการบอกไว้ก่อนว่า นี่เป็นความคิดเห็นของผมนะครับ ผมเชื่อแบบนี้และผมเดินตามแบบนี้พระเจ้าตรัสกับผมแบบนี้ แต่จะมีบางคนที่แบบพระเจ้าตรัสว่า พระเจ้าเราต้องทำแบบนี้เท่านั้นถ้าไม่ทำแบบนี้ถือว่าผิดไปจากน้ำพระทัยพระเจ้าถือว่าผิดไปจากพระคัมภีร์ถ้าเราพูดบอกว่า ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้ผิดจากพระคัมภีร์ ถ้าไม่ทำแบบนี้ ผิดไปจากน้ำพระทัยพระเจ้านั่นหมายความว่าสิ่งที่เรากำลังสอนอยู่นั้นมาจากพระเจ้า 100% ซึ่งตรงนี้นะครับ มันต้องเอาคำพูดทุกประโยคเนี่ยไปเทียบกับพระคัมภีร์จริงๆ พอดีมีสายเข้านะครับก็เลยสะดุดนิดนึง เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของพระคัมภีร์ที่เล่มที่67ที่คริสตจักรถืออยู่มันทำให้เกิดคณะบัพติสต์สภาสหกิจอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้เชื่อเรื่องไฟไม่เชื่อเรื่องไฟเชื่อเรื่องการหายโรคเชื่อเรื่องการอดอาหารอธิษฐานนะครับคำพูดของนักเทศน์เมื่อถอดออกมาก็จะได้ข้อความระดับหนึ่งและเมื่อผู้เชื่อเชื่อตามนั้นนั่นคือพระคัมภีร์เล่มที่67ซึ่ง คำแนะนำของผมในการบริหารคริสตจักรคือว่าไม่อนุญาตให้มีการ สอนคำพูดของมนุษย์ ผมกำลังบอกว่าในพระคัมภีร์เดิมสมัยดั้งเดิมนะจะมีการอ่านหนังสือม้วนคืออ่านพระวจนะของพระเจ้าทั้งดุนเลย ไม่มีการแบบ มาเทศนากันอย่างปัจจุบัน การเทศนาเกิดขึ้นในสมัยของอัครทูต แล้วก็ ทุกสิ่งที่อัครทูตพูดถูกบันทึกเป็นเอกสารและมันกลายเป็นพระคัมภีร์นั่นหมายความว่า ถ้าจะเทศนาจะสั่งสอน เราต้องมั่นใจว่าทุกประโยคที่เราพูดนั้นเป็นพระวจนะของพระเจ้า 100% จดหมายของเปาโลหนังสือของเปโตรหรือยอห์นที่เขียนทุกประโยคเป็นพระวจนะของพระเจ้า ต้องบริสุทธิ์ ซึ่งตรงนี้คำแนะนำของผมในการที่จะ บริหารคริสตจักรก็คือว่าหนึ่งก็คือว่า คนที่จะขึ้นมาสู่การสอน ในวันอาทิตย์หรือว่าสอนผู้อื่นจะต้องมีการ คือถ้าเราคุยกับพี่น้องธรรมดาแบบเป็นพยานเล่าเรื่องราวธรรมดาเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเข้าสู่การอดอาหารอธิษฐานก็ได้แต่เมื่อใดก็ตามที่ เข้าสู่ การสอน เมื่อนั้นผู้สอนจะต้อง อดอาหารอธิษฐานก่อนขึ้นการสอนเสมอ ให้ไปดู คลิปนะครับเรื่องไม้เท้าของโมเสสนะครับจะเข้าใจว่าทำไมต้องเป็นแบบนั้น จะมีอยู่3ช่วงเวลานะครับ1ก่อนการสอนต้องอดอาหาร2ขณะที่สอนทุกประโยคที่พูด ทุกประโยคที่พูดต้องสอดคล้องกับพระคัมภีร์ ที่มีอยู่แล้ว ต้องระมัดระวังขณะที่สอนและประการที่3คือว่าเมื่อสอนเสร็จแล้วผู้สอนควรจะ ถอดข้อความของตัวเองในทุกประโยคทุกตอนเพื่อจะตรวจเช็ครวมถึง มารีรันฟังคลิปของตัวเองว่าเรา ขณะที่เราบอกว่าคนอื่นเขาสอนผิดคริสตจักรนั้นสอนผิดแบบนั้นแบบนี้ ขณะที่คำพูดที่เราพูดออกไปว่าคริสตจักรอื่นสอนผิดเนี่ยเรามีความอิจฉาอยู่ภายในใจไหม น้ำเสียงของเราปนไปด้วยความโกรธผู้นำคนอื่นไหม ในกรณีที่ พูดเรื่องใดเรื่องหนึ่งออกมาทำไมคุณไม่ทำแบบนี้น้ำเสียงแบบกระแทกรุนแรงมากเลยมากแสดงว่านิสัยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนขี้โมโห ยังมีความขี้โมโหออกมาในคำสอน step ที่3คือว่าถ้าเราพลาดไปในการสอนเราเจือปนอารมณ์โมโหร้าย เจือปนความหงุดหงิด เข้ามาในคำสอน ควรจะมีการสารภาพแล้วบอกว่า มีการประกาศออกมาสู่คลิป นะครับชี้แจงหรือว่าประกาศต่อหน้าที่ประชุมคริสตจักรว่าวันนั้นที่สอนไปนะครับ มันมีบางประโยคที่ผมพูดไม่ถูกต้อง ซึ่งคำไม่ถูกต้องนั้น อาจจะมีผลต่อหลักข้อเชื่อเช่นผมสอนไปว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเลวร้าย มาจากซาตานเท่านั้นไม่ได้มาจากพระเจ้า แล้ววันหนึ่งผมเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าผมก็กลับมาชี้แจงตอนหน้าที่ประชุมพี่น้องว่าพี่น้องครับวันนั้นผมสอนไปผิดไปจริงๆแล้วทุกอย่างในโลกนี้พระเจ้าทรงควบคุมอยู่ แม้ซาตานจะเป็นคนทำให้เกิดเรื่องร้ายๆแต่พระเจ้าก็เป็นคนอนุญาต แท้จริงแล้วพระเจ้าเป็นคนกำหนดให้เกิดขึ้น สิ่งที่เราต้องสนใจไม่ใช่สนใจว่าจะขับไล่ซาตานออกไปยังไง แต่สนใจว่าท่ามกลาง ความเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานั้นพระเจ้า ต้องการที่จะบอกอะไรเรา มีอะไรที่เราทำผิดพลาด ที่เราจะต้อง ตัดออกเป็นเหมือนมะเร็งร้ายและมีอะไรที่เราควรจะเติมพระลักษณะของพระเจ้าเข้าไป เหมือนเหตุการณ์ของโยบ ภายหลังจากเหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นโยบถูกเติมในเรื่องของความถ่อมใจ ความถ่อมใจนั้นเป็นพระลักษณะของพระเยซูโยบถูกเติมพระลักษณะของพระเยซูเข้าไปอ๋อวันนั้นผมสอนผิด ฉะนั้นในการที่ไม่อนุญาตให้คริสตจักร สอนคำสอนของมนุษย์ จะต้องมีแนวทางปฏิบัติ แน่นอนว่ามัน แม้แต่ตัวผมเองผมก็ไม่ได้คิดว่าผมสมบูรณ์แบบสิ่งที่ผมสอนอาจจะมีผิดพลาดก็ได้แต่สิ่งที่ผมทำ อย่างที่ผมสอนคือก่อนที่ผมจะสอนผมอดอาหารอธิษฐาน ผมมีชีวิตแห่งการจดจ่อพระเจ้า ประการที่2คือว่าในการสอนถ้ามีอะไรผิดพลาดผมจะตัดทิ้ง ผมจะระวังทุกอย่างที่สอนและประการที่3คือว่าถ้ามีอะไรที่มันผิดพลาดผมจะแก้ไข จริงๆก่อนที่ผมจะสอนคลิปนี้นะครับย้อนไปหลายๆปีผมมีคลิปสอนมากมายเลย แล้วมันไม่ถูกต้องมันมี ความโกรธมีความเป็นตัวเอง มีเอฟเฟกต์ในการสอนผมลบคลิปเหล่านั้นทิ้ง ฉะนั้น แม้ว่าผมจะไม่สมบูรณ์แต่ความตั้งใจต้องมีอยู่เต็มหัวใจ ก่อนการสอนต้องอดอาหารขณะสอนต้องพร้อมเสมอที่จะชี้แจงได้ว่าทุกประโยคที่พูดนั้นมาจากพระเจ้า และประการที่3คือหากมีอะไรผิดพลาดพร้อมที่จะยืนต่อหน้าพี่น้องว่าผมพูดผิดไปผมสอนผิดไป ถ้าคริสตจักร ตั้งมั่นอยู่การตรวจสอบทั้ง3สิ่งนี้แม้ว่าเราจะไม่ได้ถูกต้องแต่ท้ายสุดแล้วแม้ว่าเราจะขับรถหลงทางแต่เราก็จะกลับมาสู่ทางที่ถูกต้อง ฉะนั้นแน่นอนว่าตอนที่เราสตาร์ทรถเนี่ยเราใช้ GPS นั่นหมายว่าเราตั้งใจที่จะอดอาหารอธิษฐานในการสอน และขณะที่ขับรถเราก็มองดู GPS ด้วยว่าเราถูกหรือเปล่านั่นหมายความว่าขณะที่สอนเราเองก็ ระมัดระวังทุกๆคำพูดที่เราจะพูดออกไป ในขณะเดียวกันถ้าแบบดู GPS แล้วอินเทอร์เน็ตมันหายบางช่วงแล้วดันเลี้ยวออกเลี้ยวผิดซอย ก็พร้อมที่จะ refresh หน้าจอมือถือว่าแบบเฮ้ยเราถูกหรือเปล่าถ้ามันผิดปั๊บก็ต้องเลี้ยวกลับมา นั่นหมายความว่าผมพร้อมที่จะขอโทษว่าไอ้นี่ผมพูดผิดไปครับผมขอ เปลี่ยนใหม่เป็นคำสอนของพระเจ้าของพระเจ้าพระเจ้าบอกแบบนี้แบบนี้คือความถูกต้อง นี่คือการบริหารคริสตจักร11ประการที่จากประสบการณ์ที่ผมทำคริสตจักรมาแล้วก็จากการที่ผมอย่างรู้ในพระวจนะของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นความใกล้ชิดของพระเยซูที่พระองค์พาสาวกแค่ 2-3 คนในการที่จะขึ้นไปภูเขาแล้วรับการสำแดงบางเรื่อง เรื่องอื่นๆแบบถ้าเอาคนที่ 5,000 คนมารับการสำแดงสำหรับคน 2-3 คนที่พระเยซู ได้รับการสำแดงมันคงจะเป็นอะไรที่ไม่ได้เข้าใจ และมันอาจจะเกิดความวุ่นวายในการที่จะ อยู่ในการประชุมพูดคุยตรงนั้น นี่คือเป็นสิ่งที่อยู่ในพระคัมภีร์และผมก็ค้นเจอมาหรือแม้แต่ในเรื่องของเงินเงินทองทองในคริสตจักร ผู้นำไม่ควรจะ ถือเงินหรือว่าทำงานเพราะจะทำให้อ่อนแอ หรือในเรื่องของ การแจกจ่ายอาหารที่สเตเฟนหรือว่า มัคคนายกในพระคัมภีร์แบบ สมัยกิจการที่มีการแบ่งกันระหว่างคนที่ดูแลพระวจนะของพระเจ้า เป็นที่ปรึกษาหารือกับคนที่บริหารเรื่องการเงินเรื่องของการแจกจ่ายอาหารดูแลด้านกายภาพ รวมถึงเทศกาลต่างๆของอิสราเอลเทศกาลแห่งความชื่นชมยินดีการสามัคคีธรรมในรูปแบบต่างๆผ่านเสียงเพลงการถือรักษาสะบาโตอย่างเข้มงวดในขณะเดียวกันก็มีการสามัคคีธรรมอย่างเรียบง่ายมีการใช้เวลาร่วมกันพระเยซูก็ มีเวลาที่พระองค์แบบ นั่งสอนพระคัมภีร์พูดถึงพระคัมภีร์และก็มีบางเวลาที่พระเยซูก็ไปหาปลากับ เปโตร ฉะนั้นบางเวลาเราเป็นผู้นำคริสตจักรที่สอนพระคัมภีร์บนธรรมาสน์แต่ก็มีบางเวลาที่เราไปตีแบดมินตันไปตีปิงปอง ไปเที่ยวน้ำตกภูเขากับลูกแกะนั่นคือความสมบูรณ์ในการที่เราจะใช้เวลาด้วยกันเราควรจะมีทุกอย่างอย่างสมบูรณ์ในคริสตจักรเพื่อที่จะเสริมสร้างกันขึ้นแล้วก็เสริมสร้างกันขึ้นในทางที่ถูกต้องด้วย ไม่ใช่เป็นสมาคมแต่ว่าแบบ เหมือนในหลายที่ที่เป็นลัทธิสอนผิด นะครับก็รวมตัวกันแต่ว่าทิศทางของการรวมตัวกันนั้นมันไม่ได้มุ่งสู่พระเยซูคริสต์แต่ว่ามุ่งไปทางสมาคมมากกว่า ถ้าเราไม่มีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางมันก็เหมือนแบบแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่แบบ นัดรวมตัวกันขับรถเร็วไปบางที่หรือว่าแบบ สมาคมคนชอบเที่ยวญี่ปุ่นนัดกันไปญี่ปุ่นนัดกันไปเกาหลีอะไรเงี้ยมันเป็นแค่สมาคมนะครับไม่ได้มีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางแล้วมันไม่มีพระวิญญาณเคลื่อนไหวอยู่ในการประชุมหรือว่าในการที่เราอยู่ร่วมกันนะครับ